แถมแถมมาแล้ว ว้าว ดอกสวยงามครับ นี่ครับสวยๆครับ ดอกตุ้มตุ้ม
งามแฮงจ้าเห็ดผึ้งหมดแอนนี่กำลังออกมา
ด้านหน้าคือว่าผู้จ้องครับ น้ำขึ้นเต็มแล้วครับได้ฟังเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พอไปอยู่กับสาวหลันนะครับวันนี้เรามาเก็บเห็ดกันอยู่ที่อำเภอบุตริกนะครับวันนี้เราอยู่แถวไหนอยู่แถวหนองจ้องนะครับ
หนองจอง
นะครับวันนี้มาลุ้นกันว่าผมกับสาวหลันสิได้เฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งแน่เนาะไปลุ้นกันเลยครับ มาแล้วครับเปาะสาวหลันพ่อแล้ว เปิดประเดิมด้วยเห็ดระโงกครับ
งูขาวดอกใหญ่ๆเลยจ้า
บ่ผิดหวังครับมื้อนี้
จะบอกกัน
ดอกตุ้มก็มี ครับสวย
ดอกตุ้มสวยๆเลยจ้า ดอกใหญ่ๆโอ้ยมันละโงกตั้งสิไลออกเด้อค่ะนี่ค่ะ นี่สิมีสัญญาณว่าเห็ดละโงกกำลังจะมาแล้วจ้า
เห็ดผึ้งขาวเห็ดผึ้งไข่ครับ ดอกงามๆเลย
งาม ฝนตกใส่เนาะ
งามดอกงาม
ดอกสีขาวๆ ดอกใหญ่ๆเลยจ้า งามเนาะเบาอยู่
แมน
มันมีหมานอยู่ค่ะ
โอ้ยครับไอ้นี่ เลือบเลือก
เฮ้ย
เอาจับเก็บเลยครับ
ว่าแต่หยังเหลือก
เลือก ตัวกินควายนะครับ
แม่ทางดีหลายแม่บ่มีกล้วย
ดอกงาม
เป็นหมู่กับตุ๊กตาล้มลุก โอเค
ขาดเอาสำนึง
คือมาติดต่อมาเนี่ย
ดอกงามแม่งครับป๊าดพี่น้องให้ก็ตุ๊กตาหลมลูกครับ ตุปุตุปิอยู่ สะอ้อนน้ำเด้ครับ
มันออกบ่
มีแต่ดอกสวยๆครับตุ่มๆโอ้เจ้าบ้านน่าสำนีเจ้าว่าแลนแย่งกันโซนกันหัวแตงแล้ว
เอาที่นี่ มีบ่เราเป็น มันสูญพันธุ์ลงเลย
มวนมวนครับน้ำกัน ดอกงามมาเลยโอ้ดอกนี้ใหญ่แห้ง เห็ดผึ่งขาวเห็ดผึ่งเทียนครับ บ้านผมเอิ้นผึ้งขาว รสชาติดีครับหวานบ่ขมแกงแซ่บเนาะ เห็ดผึ้งขาวออกเห็ดละโงกก็ต้องออก
เออ
ครับต้องมาครับ
บ่งหลายเลย
ครับ เห็ดกอแดงไงครับดอกงามแห้ง
ตูมไม่หน่อย
ดอกหนึ่งครับ สวยๆเลยครับ ดอกงามมะลิมีปลาเลย โอ้
ฝนมันตกใส่
แมน
ดอกกำลังสวยเลยจ้ะตรงนี้เนาะ
กำลังงาม
โอ้เป็นดอกเดียว
ดอกตุ้มๆกับพูน
เดี๋ยวเอาดอกใหญ่เลยค่ะ
ดอกสวยงามแม่ง
ใหญ่ๆเลยจ้ะดอกนี้ สวยงามมาก
ลายอยู่เดี๋ยวคัดเอาดอกง่ายๆครับ ดอกนี้สวยมาก ดอกงามๆสิครับมันบอก ออกแล้วครับพี่พี่น้องมีแต่ดอกงามๆ เจอแล้วครับ ขอบคุณครับ
หมดค่ะ
ดอกใหญ่มากครับดอกนี้สวยๆเลย หมดขั้นหลายหลายครับ แม่นด้านนะครับ กำลังโต
ที่หลังที่มันขึ้นมา
เห็ดคู่แฝดครับ
แอร์เฮ็ดผึ้งขาเหลือจ้าเดี๋ยวทำงานเลย
แนมยากผักเลย
อ๋อ อุ้ยดอกใหญ่แฮะ
เห็ดผึ้งเหลืองครับโอ้ดอกงามแห้ง เห็ดละโงกขาวครับ
กำลังออกจ้ะ
โฮมเกาโฮมเกา
กินหมองเก่าเลย
นี่ครับพี่น้องโอ้ย
อ๋อจ้ามันออกจ้าถ้าเป็นดอกสิจำได้ละเยอะ
ไข่ใหญ่ๆเลย นี่ครับออกเป็นสีครับเป็นแถวไปเลยครับมันๆเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องดอกงามๆมากเลยสวยๆแถมแถมมาแล้วว้าว
มาเที่ยวเลย
คู่หูดูอู้ดอกใหญ่ๆเลยครับมันๆครับโอ้
ไข่ห่านบ่เนี่ย
ดอกสวยๆแล้วครับมาแล้ว โอ้โหเสียงกบเลย ดอกสดๆ สุดยอดเลยครับ ดอกสวยงามครับ ดอกคู่นี้สวยๆเลย
มาเป็นคู่เลยจ้ะ ติดกันนะ
งามมาลีครับแต่ละดอกนี้เท่ามานี่ ตุ้มๆไข่ๆเลยครับ พี่น้องสอนน้ำเด้ครับ เบิ่งเบิ่งครับ ปื๊ดเดี๋ยว โอ้ เต็มกระตาแล้วครับรุ่นกันต่อไปครับมันมัน
อุ้ยไข่ใหญ่เลย เห็ดระโงกขาวแบบนี้ ดอกใหญ่เนาะ
เห็ดผึ่งดำดอกนึงครับ เห็ดมันปูเหลืองครับ ปิ้งขาวไงครับอยู่ใต้ท้องควายตรงนั้นครับผมนี่มาที่ลงไปดมเป็นบ่ครับนะ ให้ขาคุยหน่อยเป็นบ่ครับนะครับ ขาถ่ายครับตัวหนึ่งปิ้งขาวมีแต่ตัวใหญ่ๆ เห็ดแท้ครับกำลังออกครับดอกง่ายๆเลุย
ต้มๆเลยจ้า
นี่ครับกำลังขึ้นครับ
โอ้ดีเด็ จุ่มเลย
ดอกงามแห้ง หายอยู่กับโฮมมัน
หุ้มเลยแบบนี้
เห็ดชนิดนี้เป็นเห็ดที่กินแสบครับผมแนะนำนะครับแฟนคลับ เนาะอยากให้ได้ดิมดิมลองรสชาตินี้กับเห็ดชนิดนี้นะครับนี่ เห็ดตึงมือแอนเห็ดขาเลือดแซ่บครับ
ปุ้มปีนี้ดิ
โอ้ สวยงามเลยดอกใหญ่มากครับคุณตนะครับ โอ้ดอกนี้ครับดูใบไม้ครับ แถมเอ้ยขางามอย่างเลย นี่ครับ นี่ครับสวยๆครับดอกตุ้มตุ้ม
จ้าเห็ดเผิ้งหมดแอมื้อนี้ กำลังออกมา
นี่ครับโอ้โห นี่ครับสองดอกสวยๆ เห็ดระโงกเหลืองครับ กำลังเป็นไข่เลย อีกเพิ่งก็สองมือดอกโซนนี้เริ่มไล่ขึ้นเรื่อยๆ
ดอกเป็นดอกเนาะ
แม่น เก็บไปเลยครับ
กำลังเดินไล่ออก
ก็ต้องหูโซนหูห่ม
นี่คือผลงานของเฮามื้อนี้จ้าก็สิมีเห็ดระโงก ตูมแล้วก็เห็ด
เหมือดแอร์
ผึ้งขาเลือดหรือผึ้งเหมือดแอจ้ะ
ครับ
เห็ดแดงใหญ่แล้วก็เห็ดผึ้งเหลืองอีกดอกหนึ่งเห็ดผึ้งขาวจ้ะ
เพิ่งขายยังใต้
มื้อนี้ได้หลายแหน่แม่นค่ะเห็ดผึ้งขาวหรือเห็ดผึ้งไข่ค่ะ
ครับนี่ถือว่าเป็นคลิปดีๆคลิปนึงนะครับที่หามาฝากนะครับ มื้อนี้เราอยู่กันที่ป่าหนองจ้องครับหนองเม็กนะครับเนาะไกลๆกันนี่แหละครับย่างโซนเดียวกันมาผีนะครับก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับมื้อนี้ถือว่าหมานอยู่
น้องจองน้องเมฆ มีแต่งามๆเลย
ได้เกือบเต็มกับตาเนาะ ครับตอนนี้ต้องขอตัวกลับก่อนครับมาแล้วครับฝนใหญ่ครับข้างหลังดำปืนเลยนะครับถึงอันตรายเนาะเพราะว่าผมมีทั้งกล่องมีทั้งมือถือนะครับต้อง ขอตัวกลับก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่มื้ออื่นครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันๆครับออกกะเรื่อยๆเนาะแต่ว่ามากอะพอได้เก็บอยู่ครับแต่ต้องขยันยางนิดหน่อยเด้อป่ะ
มาเบิ่งมาเบิ่งเห็ดมาเบิ่งเห็ด